รอประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านะคะ ระหว่างรอของนะคะ ไม่รอ
มาแล้วค่ะ หิวมากนะคะ หน้ามืดตามัวค่ะ สั่งทุกอย่างเลยค่ะที่เห็นก็จิ้มๆๆๆมาเลยนะคะ ด้วยความหิวเนาะ
เมื่อกี้ระหว่างอาหารบ่ทันมานะคะ หิวบ่ปานนี้
ระหว่างก่อนหน้าที่รอเมนูมานะคะ ก็ไปหยิบของกินเล่นนะคะ มาจักหน่อยหนึ่ง ซิมๆเบิ่งอย่างละคำเนาะ นี่ค่ะ มาแล้วบ่รอช้าเลยค่ะ หมูค่ะ มีเท่าใดเอาลงไปให้เบิดเลยค่ะ ใส่หม้อลงไปให้หมดเลยค่ะ
หิวบ่ไหว
นี่ อันนี้สามชั้นนะคะ สามชั้นแล้วก็ตัวสันคอ
เน้นเร็ว ไม่เน้นร้อนนะคะ
กินแซ่บกิน
เน้นเร็วไว้ก่อน
แบบว่ามีติดมันก็สิต้องเป็นสันคอกับไอ้ตัวสามชั้นนี่แหละค่ะ แล้วก็มีหยกค่ะ นี่หิวค่ะ หิวหน้ามืดตามัวเลยค่ะ ตอนนี้บ่ได้แบบรีรออิหยังเลยค่ะ อันนี้หมูสาหร่ายค่ะ หยิบได้หยังก็เอาใส่ๆลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวผักโขมชีสค่ะ แซ่บดีค่ะ นี่ หันมาก็ระหว่างที่รอสุกค่ะ มีหยังก็กินเข้าไปเลยค่ะ เอาเข้าปากไปก่อนค่ะ ณ ตอนนี้ <laughs> หิว ก็คือว่าหิวคักอีหลีค่ะ เมื่อคืน มาฮอดกรุงเทพฯนี่สุกแล้วค่ะ เฮาสิได้กินแล้ว มาถึงกรุงเทพฯประมาณ 2 ทุ่มกว่านะคะ ก็เดินทาง 5 ชั่วโมงค่ะ เข้าปากไปเลยค่ะ คำแรก นี่บ่รอเลยค่ะ ฮ้อน ฮ้อนนิดนึงก็ทนเอานะคะเนาะ ค่ะ แซ่บค่ะ นานๆทีกินก็แซ่บค่ะ ตี๋น้อย นี่ หิวหลาย บ่ปากบ่เว้าเลยค่ะ ฟ้าวกินเลย อันนี้ไปแล้ว ต่อไปก็เอาอันนี้ลงไปต้มค่ะ ย้านขาดตอนซั้นตั่วค่ะ <laughs> คิดพ้อเจ้าของตอนหิวเมื่อคืน รอ 19 คิวนะคะ ก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ ก็นานอยู่คือกัน แต่ว่าด้วยความแบบบ่ไหวก็อยากกินชาบูอะ ก็คิดถึงชาบูอะ ก็เลยแบบรอก็รอจั่งซี้นะคะ น้ำซงน้ำซุปใดๆก็กินได้แบบแซ่บ ก็คือว่าต้องผสมกับไอ้ตัวน้ำใสนะคะ สำหรับสูตรของออยเองเนาะ
ตอนนี้มีชีส
ชีส ตอนนี้เว้าถึงชีส เพิ่นบ่เอาถ้วยมาให้ ได้แต่ชีส แต่ว่าถ้วยอันใส่ชีสบ่เอามาให้กันแหม <laughs> ก็เลยได้ขอเอา นี่ ย้านขาดตอนระหว่างรอหมูสุกก็หันไปกินของกินเล่นค่ะ คนสะอ้วนช่วยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ พวกเจ้าคิดว่ากินไปทั้งหมดกี่คำคะ นับบ่ได้เลยล่ะค่ะ
กินแบบนี้นะคะ
นี่ อันนี้กินด้วยกันนี่กับหมี่หยกนะคะ กับหมู แซ่บค่ะ ก็อร่อยแบบกินได้ล่ะค่ะ กินได้แบบเว้นช่วงแล้วมากินมันก็อร่อยดีค่ะ ตี๋น้อย สุกี้ตี๋น้อย ก็ถือว่าของเขาอะเฮ็ดได้ดี เพราะว่าราคาถูก คุณภาพโอเคนะคะ สำหรับสุกี้ตี๋น้อยเนาะ กินบ่ปากบ่เว้า แซ่บหลาย นั่นมาอีกแล้ว ระหว่างกินนี่ก็จะมีสั่งมาต่อเนื่องนะคะ <laughs> ถือว่าคุ้มค่ะ เมื่อคืนน่ะ เพราะว่ากินหลายแฮงค่ะ กินหมูไปบักหลายแล้วจั่งค่อยคิดพ้อผักเนาะ สดฮ้อน นี่ แล้วก็สูตรนี้ สูตรอร่อยนะคะ หลายๆ คนก็กินคือกันนี่แหละค่ะ ก็คือกิน
กุ้งนะคะ
นี่
ชีสพันกุ้งค่ะ
ชีสพันกุ้งนะคะ นั่นน่ะ เคล็ดลับเพิ่มความอ้วนนะคะ เป็นทางลัดเลย
อ้วนเน้น
นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ มื้อแรกของกรุงเทพนะคะ หิวคักแน่